สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับผม เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องช่วงเช้าๆ เด้อ บรรยากาศครึมๆ บรรยากาศดีพี่น้อง ลมวอยๆ มาเช้าๆ ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ซ้อก็กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ บ่แน่ใจว่ามาฮอดแต่จักโมง น่าจะพักผ่อนอยู่ นี่ครับ รถบีเอ็ม ตื่นไปเนาะแม่บ้าน อรุณสวัสดิ์ครับ
จ้า
เฮ็ดหยัง สวัสดีครับ ได้หยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้หยัง มาสิเบิ่งหน่อไม้
หน่อไม้ติ
มาสิเบิ่งหน่อไม้ มันเป็นตากินบ่
หน่อไม้ส้มติ หรือหน่อไม้สดต้มไว้
หน่อไม้สดนั่นล่ะ ต้มไว้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ อ๋อ มันสิเป็นรสชาติแนวใด
มีหยัง ได้หยังมาฝาก ปรากฏว่า
บ่มีหยัง
ปลากดเด้ คือปลากระแยง
ปลาย่อน อันนี้ว่าสิ
เนี่ยนี่
เห็ด แกงเห็ดละโงกระยองนี่ล่ะ เพิ่นเห็ดละโงก
ซ้อมาแล้วติ
มา
เห็นเลย มาฮอดแต่จักโมง
ฮอด 6 ทุ่มบ่
อ๋อ ก็ 6 ทุ่ม พักผ่อนอยู่เนาะ
เออ ดี ดี
ชิมเบิ่งแล้วเป็นไง
ชิมเบิ่งแล้วดี
กินได้
กินได้
สบาย
สบาย มื้อนั้นแกง โอ้ย อย่างแซ่บแล้วว่าจังได๋เว้ย คือไปสมนำอีหยังเพิ่นน่ะ สมนำหน่อไม้หรือปลาแดกบ่ หรือสิแกงใหม่บัดนี้
เอาลองใหม่ ลองใหม่
แซ่บ ลองใหม่ แกงใส่เห็ดละโงก
ครับ
คิดว่านะ <laughs> คิดว่าคือสิแซ่บ
เฮาว่าแซ่บก็แซ่บทะลา
แซ่บก็แซ่บนะ เนาะ
ครับ
มีหยังสิบ่แซ่บ เห็ดละโงก โอ้ย
แม่น
สิดอกจุ่มๆ
ได้มาไส ได้มาไส ผู้ใดซื้อมา
อันนั้นเขามาฝาก
อ๋อ FC ติ
แม่น FC เพิ่นเอามาฝาก
ครับ
ค่ะ
เอา โอเค
อ้าย มาแต่เช้าเด้ อย่าไปขยันเลยอาจารย์เลย
นี่ ครับ ขยันบ่เข้าไผออกไผได้ไหม จ้ะ เราต้องขยันไว้ก่อน
แม่น
ครับ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้กว่าหมู่
เออ อยู่ใกล้กว่าหมู่เลย มาแต่เช้ากว่าหมู่เนาะ แม่น เออ ไป
มื้อเช้าก็ไปเก็บเห็ดอยู่ บ่ได้ปานใดดอก ได้บ่ ได้น้อยๆ พอได้ป่น พอได้ซุป
บ่ โอ้ ดีเลยล่ะ พอได้กินนั่น
ล่ะ ไปก็ไปม่วนซื่อๆดอก ไปออกกำลังกายซื่อๆ
แม่นไปป่าไปดงเนาะ
ย่างเล่น ครับ
ทุกปีแม่ก็ไปหาคือกันล่ะ ไปหา โอ้ย มันม่วนอยู่
ครับ
ได้ทุกแนวหูหม่องได้ทุกแล้ว โอ้ย บ่กิน ปีนี้ที่บ่ได้ไปเก็บเห็ดเลย
กินอยู่นี่ก็ได้ดอก อยู่นี่ก็ได้กินอยู่ดอก
นี่ก็ได้กิน
เอา เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆกัน เป็นจั่งใดแปลงนาเฮา เหมือนเดิม สอนฮวกเนาะมื้อนี้เนาะ คือจะได้สอน ไปได้กินฮวกบ่เนี่ย
ก็ได้กินอยู่ดอก แต่มัน แต่ว่าน้ำมัน
น้ำบ่ลดจักเทื่อ
น้ำบ่ก็ได้กินว่า
จักหน่อยก็สิได้ อิหยังก่อ ดำนาติ
ดำเอาตัว
ครับ
ยายมานี่บ่ดำเอา ยายจะเอาขามาดำ
ครับ สถานีแรกครับ อาคารซ้อมรำ นี่ สำหรับที่พี่น้องบอกว่า มีคอมเมนต์มาว่าเหล็กคือน้อยแท้ เหล็กบีมใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ผมว่าใหญ่พอสมควรอยู่สำหรับการรองรับคาน คานก็ถือว่าใหญ่พอสมควร ในการนี้ครับ มาตรฐานอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการก่อฉาบว่าซั่น แต่ว่าก็ต้องรอวัสดุอุปกรณ์ รออิฐ รอปูน รอทราย รอหิน อิหยังต่างๆ เมื่อวานก็รื้อนั่งร้านออก ผู้รับเหมาก็มารื้อนั่งร้านออกแล้ว มันนี้จะเป็นงานก่อฉาบ รอวัสดุอุปกรณ์ครับ ว่าเพิ่นจะเข้ามื้อใด เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามครับ ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทุกซอกทุกมุมครับ หลังจากรอพักหนึ่งว่ารอให้ปูนเซ็ตตัวว่าซั่น ไปกันต่อ ทางเชฟกุ้งกำลังนึ่งข้าว ขยันขันแข็งมากเลย อรุณสวัสดิ์เชฟกุ้ง สวัสดีครับ นึ่งข้าวเด้อ
แกงปลา
ทำอะไร แกงปลา ปลายัง ปลาค่อ ปลาดุก
คิดว่า
แกงออกไทยๆ หรือแกงลาวบ้านเฮา
คิดว่า
คือคิด หมายถึงว่า แต่บ่ทันได้คอนเฟิร์มบ่
คิดว่า อาจจะคำว่าคิดว่าบ่ คิดว่าสิแกงปลา แต่บ่หาปลาอยู่ แต่ปลาให้ได้ไปหากัน
อ๋อ <laughs> โอ้ คิดว่า
ตัวน้อยให้ได้เลี้ยงเลย คิดว่า โอ้ คิดว่าอยู่
สรุปลูกปลาพันปลาก็บ่ได้ซื้อมาอยู่ แม่น โอ้ เจ้าก็ได้ ข้อยก็ละคิดอีหลี ปลาดุกคือปลาค่อบ่ล่ะ ก็ถามต่ออยู่
คิดว่า คิดว่า เสียงบ่มีเลย
กำลัง
ลำก่อนนะ เมื่อคืนที่มีเสียง
เชฟกุ้งกำลังเตรียมวัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบในการทำกับข้าวสู่ลูกทีม ลูกๆ หลานๆ น้องๆ นุ่งๆ กิน ช่วงเที่ยงช่วงสายเนี่ย
เด็กอยากกินอะไรบอกมาเลย แต่ไม่ทำ
เอา <laughs> มาแล้ว สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม
แค่ให้บอกไม่ได้ให้กิน
ทีมงานก็ยังบ่ทันได้ตื่นนะพี่น้องเนาะ ยังเช้าอยู่ พอแต่ 7 โมง เว้าดังก็บ่ได้ ย้านเพิ่น <laughs> อยากไล่ ลูกกำลังนอนอยู่ ครับ ทางด้านเพิ่มเติมห้องครัวครับ นี่ก็ขึ้นโครง โอ้ เพิ่นคือเฮ็ดเร็วแท้วะ ผู้รับเหมาชุดนี้ โอ้ เฮ็ดงานเร็วมากเลย อัปเดตจากมื้อวานไหม ได้หลายเด้ มื้อวานบ่ได้เชื่อมเสาไหม นี่ขึ้นโครงแล้ว ช่วงเช้าๆ ผมมาถ่าย มันแต่เชื่อมเสา ตั้งเสาซื่อๆ นี่ โอ้ ขึ้นโครงแล้ว ได้หลายแล้ว โอ้ ได้การ ได้การ จวดแฮงพี่น้อง จวดแฮง ขึ้นโครงหลังคา มื้อนี้ก็จะอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดฮอดไส อัปเดตเรื่อยๆ ครับ ด้านหน้าก็เป็นห้องโล่งขัดมัน อันนี้ว่าสิกั้นห้องว่าซั่น เลยบ่ได้ขัดมัน ปัดหยาบไว้ กั้นสองห้องพะนะ ได้ยินว่าเด้ ด้านหลัง ห้องอาบน้ำก็สมบูรณ์แล้ว อาบได้แล้วครับพี่น้อง ทำความสะอาดเรื่องน้ำท่วมน้ำขังเพิ่นก็แก้เรียบร้อยแล้ว บุคลากรเข้ามาก็ได้มาอาบสะดวกสบายบัดนี้ ห้าก๊อก อาบได้ทีละห้าคน พื้นที่ตรงนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อเด้อพี่น้องนะ เป็นพื้นที่ว่าง เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปว่าจะทำอะไร เอา อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศภายในให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมกัน ทุกซอกทุกมุม แต่มีอิหยังอัปเดตความคืบหน้าภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา ผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อครับเด้อ พี่น้องอยากเบิ่งอันใดก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ